สวัสดีครับ ผมพอล ภัทรพลศิลปาจารย์ครับ ผู้เขียนหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับ ถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขียนเล่มนี้ก็คือผมว่าหลักๆคืออยากจะ อยากจะแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่ผมได้มา หนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณเนี่ยรู้วิธีเกษียณเร็วขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แต่ไม่ใช่เกษียณเพราะว่ามีเงินเก็บก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งไม่ใช่นะฮะแต่เกษียณเพราะว่าคุณเนี่ยสามารถมีเงินไหลเข้ามาทุกวันทุกเดือนแม้ตัวคุณไม่ต้องทำแล้วก็ตาม หกเจ็ด หลักเรื่อยไป หนังสือเล่มนี้จะแยกแยะด้วยว่าคำว่ารวยกับอิสรภาพทางการเงินนั้นมันต่างกันยังไง ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าเคยผ่านมาทั้งสองอย่างแล้ว แล้วก็ มันต่างกันฟ้ากับเหวจริงๆ คือเล่าย่อๆแล้วกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอยากจะเกษียณเร็วนะครับ ตอนนั้นเมื่อก่อนเล็งไว้ที่อายุ สี่สิบห้า ปี ตอนอายุ ยี่สิบ เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับ ที่ปรึกษาด้านการเงินเป็น financial planner โดยย่อเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าอยากมีไลฟ์สไตล์นี้มีลูกเท่านี้คน มีภรรยาเท่านี้คน ซึ่งคือคนเดียวนะ <laughs> แล้วก็อยากสมมติจะตายตอนสักแปดสิบเนี่ย ผมจะต้องมีเงินเก็บประมาณ สามร้อย ล้านบาท ซึ่ง โหฟังตัวเลขก็ตกใจมากนะ แต่ตอนนั้นคิดว่าเอ้ยเราทำได้นะแล้วก็พยายามทำ จากจากวันนั้นมาก็เลยทำทุกอย่างที่ได้เงินเยอะๆหมดเลยก็เช่นเป็นนักแสดงเป็นพิธีกร เป็นดีเจร้องเพลงอ่านสปอตโฆษณาพิธีกรอีเวนต์ รวมไปถึงบริษัทของตัวเองไม่ว่าจะเป็น ทำรายการโทรทัศน์ของตัวเองหลายๆรายการนะครับหรือว่าทำบริษัทยากับเพื่อนๆนะฮะ ถามว่าได้เงินเยอะไหมมันได้แต่ว่ามันแลกมาด้วยเวลา แล้วก็สุขภาพ แล้วก็ความเครียดที่มันไม่สามารถที่จะเอาคืนกลับมาได้ และนั่นคือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะให้คุณคือ financial freedom ครับ เมื่อมี financial freedom แล้วเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนไปยังไง หนึ่งคือ มีเงินใช้แบบไร้กังวล มีเวลาแบบไร้กังวล สุขภาพดีแบบไร้กังวล และได้ใช้มันทั้งหมดนี้กับคนที่คุณรัก ที่สำคัญคือนานๆ ถ้าตัดออกไปข้อใดข้อหนึ่งผมว่าก็ไม่ใช่คนที่โชคดีแล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ financial freedom ให้อะไรคุณคือให้ของละเอียด ของที่ประเมินเป็นราคาไม่ได้ เช่น เวลาที่ที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรัก อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่คุณ ครอบครัวคุณ แฟนคุณ หรือว่าลูกคุณ ได้ได้ทำสิ่งที่เรารักเราชอบจริง ๆ ที่ไม่ใช่ที่เงินไม่มีผลอีกแล้ว เช่นการได้ส่งน้องๆเอ่อเรียนต่อ ไม่ว่าจะเป็นที่มูลนิธิใดๆก็ตาม ให้เขาได้มีการศึกษาแล้วไปเป็นอนาคตของชาติ ไปเป็นกำลังสำคัญต่อไป ซึ่งซึ่งถ้าถามผมมันก็ประเมินเป็นเงินไม่ได้ และได้ไปอย่างเช่นมีเวลาส่วนตัวจะแบบตีกอล์ฟเมื่อไหร่ก็ได้ จะต่อยมวยเมื่อไหร่ก็ได้ คือทำอะไรก็ได้เลย ท่องเที่ยวรอบโลกก็ทำได้ โดยที่เหมือนทำการบ้านเสร็จแล้วครับ ตอนเด็กเราทำการบ้านกันใช่ไหมครับทำการบ้านเสร็จแล้วก็คงไม่ไปทำซ้ำใช่ไหมครับผมผมบอกว่าเหมือนกัน การมี financial freedom คือเหมือนคุณเหมือนคุณทำการบ้านเรื่องเงินเสร็จแล้ว คุณไม่ต้องมายุ่งกับมันอีกเลย ที่เหลือจากนั้นคือใช้ชีวิตตลอดไปหลายคนถามว่าหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเนี่ยสอนเรื่องอะไร หลักๆก็คือสอนให้คุณเกษียณเร็วขึ้น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แล้วก็มีเงินไหลตลอดชีวิต โดยที่ตัวคุณไม่ต้องทำอีกแล้ว เป็นรายได้ หกเจ็ด หลักต่อเดือนนะครับ ทีนี้ตอนที่เขียนเนี่ยก็จะมีคนถาม สอง เรื่องหลักๆ ก็คือ เอ๊ะ มันทำได้จริงเหรอ ทำแค่สั้นๆ แล้วสามารถเกษียณยาวๆ สอง แล้วไอ้คนเขียนมันทำได้แล้วเหรอ คำตอบคือใช่ทั้งสองข้อนะครับ ทำได้จริงแล้วก็ทำได้แล้วนะครับ ทีนี้หลักๆอย่างนี้ครับ หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงความแตกต่างระหว่างรวยกับอิสรภาพทางการเงิน ระหว่าง active income กับ passive income ซึ่งอันนี้ผมเลยสำคัญมากๆ รายได้บนโลกมีแค่ สอง แบบเท่านั้น active income คือต้องทำถึงได้เงิน ไม่ทำก็ไม่ได้เงิน ส่วน passive income คือคุณไม่ทำคุณก็ยังได้เงิน ซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณก็เลือก passive income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกัน Active income ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้ง act และ active ถึงจะได้ คือคุณต้องเอาแรงกับเวลาของคุณเนี่ย ไปแลกเงินโดยตรง แปลว่าวันนี้ถ้าคุณหยุด ถ้าคุณป่วย เงินก็หายไปด้วยครับ ทีนี้มาดู passive income ที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหน มันคือการเอาแรงกับเวลาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ ใช้แรงและเวลาเหมือนกัน แต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่า asset แล้วให้ asset เนี่ยสร้างเงินแทนคุณเหมือนกัน พอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณ ไม่ต้องใช้เวลาของคุณอีกต่อไป คุณจึงหยุดได้ ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้ คุณไปเที่ยวก็ได้ แต่ยังมีเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิต และหนังสือเล่มนี้จะสอนว่าทำยังไงให้มี passive income ที่ massive ด้วย หกเจ็ดหลักตลอดไป คราวนี้คำถามอะไรคืออะไรบ้างที่เป็น asset อะไรก็ได้ครับเป็น asset ไม่ว่าจะจับต้องได้หรือมองไม่เห็นได้หมดนะครับ เช่นหนังสือหนังสือเล่มนี้ ก็สร้างเงินให้ผมทุกเดือนได้เหมือนกัน โดยที่ผมไม่ต้องทำก็เป็น asset ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยถ้ามีรายได้ คนละแบบชีวิตก็ต่างกันฟ้ากับเหวนะ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ active income ที่เยอะนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณมี active income คุณจะได้ชีวิตที่หน้าตาเป็นแบบนี้ แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหมฮะ ทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วย หนึ่งคือการเงินที่ดี สองคือต้องมีเวลา และสามคือต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย เห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้คุณต้องมีครบหมดอะเงินเวลาแล้วก็สุขภาพ มันคือสามกุญแจหลักๆ ขาดอันหนึ่งก็ไม่ได้ เช่นแบบรวยมากร้อยกว่าล้านว่างทั้งวันเป็นมะเร็ง ก็ไม่ happy ใช่ไหมครับสุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังค์ใช้ ก็ไม่ happy เหมือนกัน มีเงินสุขภาพดียุ่งตลอดเลย ก็ไม่ happy เหมือนกัน ประเด็นคือแบบนี้ครับ ถ้าคุณเป็น active income คุณจะไม่มีวันได้สามแท่งนี้พร้อมกัน นี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ ยี่สิบ ไป ศูนย์ ไป ยี่สิบ ไป สี่สิบ ปี หกสิบ ปี สมมติว่าตายที่ร้อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ อยู่ยาว ให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอ่ะ วัยเรียนไม่มีเงินแต่มีเวลาสุขภาพดี นี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะเงินดี เวลาไม่เคยมี สุขภาพยังโอเค สี่สิบ ห้าสิบ เงินยิ่งเยอะ ยิ่งยุ่ง สุขภาพเริ่มแย่ละ หกสิบเกษียณ ตอนนี้มีเงินละเพราะเก็บทั้งชีวิตเกษียณแล้วก็ว่างด้วย สุขภาพไปแล้ว แปลว่ามนุษย์คนหนึ่งอะครับทำงานตกประมาณสี่สิบปีอะเริ่มที่ยี่สิบเกษียณหกสิบแปลว่าทำงานสี่สิบปี สี่สิบปีของการเอาเวลากับสุขภาพไปแลกเงิน พอเกษียณก็เอาเงินไปเที่ยว แล้วก็หาหมอครับ นี่คือหน้าตาของ Active Income ส่วน Passive Income เป็นแบบนี้ทำให้คุณได้ทุกแพร่ง พร้อมกัน ที่สำคัญคุณไม่ต้องทำสี่สิบปี คุณตัดศูนย์ทิ้งเนี่ยทำเป็นแค่สี่ปี แล้วคุณได้แบบนี้เงินเวลาสุขภาพ ความสุขที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมี Passive Income หก เจ็ดหลักตลอดชีวิต นี่คือหนังสือเหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตรครับ ถ้าถามว่าก้าวต่อไปคืออะไรผมว่า ผมว่ามันคือการการส่งต่อความสำเร็จนี้ผมว่าความสุขที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งคือการสร้างการสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น ถ้าเราสามารถนอกจากส่งความรู้นี้ได้ เราสามารถทำให้คนอื่นมีแบบเราได้เหมือนกัน เช่นทำให้เขาเกษียณเร็วได้เหมือนเรา มี passive ที่ massive เหมือนเรา หกเจ็ดหลักได้เหมือนกัน ส่วนใครที่สนใจข้อมูลหนังสือเพิ่มนะครับ หรือข้อมูลเกี่ยวกับผมเพิ่ม ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Fanpage Instagram หรือแม้ตัวหนังสือเองที่ชื่อว่าเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร ขอให้ทุกคนเหนื่อยแค่ชั่วคราว แล้วสบายชั่วโคตรด้วยกันครับ